วันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ในเรื่องของเครื่องดื่มผลิตภัณฑ์ผลไม้สกัดเข้มข้นนะครับ VTAL เนี่ยเป็นแบรนด์โฉมใหม่นะครับ ซึ่งออกแบบมาสำหรับคนที่ มีปัญหาในเรื่องของอนาคตนะครับ อาจจะเกิดขึ้นในเรื่องของโรคติดต่อที่ว่าไม่รุนแรงที่เรียกว่า เอ็น ซี ดี นะครับ ซึ่งหมายความว่าไม่ว่าจะเป็นความดันสูงหรือปัญหาโดยเฉพาะเรื่องของไขมันโดยเฉพาะเรื่องสโตรกหรือปัญหาหลอดเลือดนะครับ ต้องยอมรับว่าประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากการวิจัยนะครับ ก็ทั่วโลกจะ มีปัญหานี้โดยเฉพาะปัญหาของคนไทยนะครับ ซึ่งเกิดขึ้นจากการที่มีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปนะครับ รวมทั้งในเรื่องของ ความเครียดหรือว่าสิ่งแวดล้อมต่างๆที่มีเกิดขึ้นรวมทั้งปัญหาพันธุกรรมนะครับ ตัวของตัวแบรนด์ VTAL ตัวโฉมใหม่เนี่ยนะครับ ก็ออกแบบมาโดยการที่เป็นเครื่องดื่มที่เอาสารสกัดจากในเรื่องของพวกบรรดาเบอร์รี่โดยเฉพาะ แปด ชนิดที่มีคุณประโยชน์สูงมากๆนะครับ มีค่าต้านต้านอนุมูลอิสระสูง แล้วก็มีสารออกฤทธิ์หลักๆ ก็คือสารแอนโทไซยานินนะครับ แล้วก็เบต้าแคโรทีน แล้วก็เรสเวอราทอลเนี่ยช่วยกันประสานในการ ต่อต้านแล้วก็ป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาโรคเรื้อรังนั้นนะครับ ก็เราหวังว่านะครับก็ทุกคนก็คงจะได้เห็นคุณประโยชน์นะครับ รวมทั้งงานวิจัยที่จะเกิดขึ้นต่อเนื่องจากการที่เรา มีแบรนด์ VTAL เนี่ยนะครับ ก็จะช่วยทำให้ support ในเรื่องของความน่าเชื่อถือรวมถึงความมาตรฐานระดับสากลของแบรนด์ VTAL ให้ ให้ก้าวเข้าสู่ระดับสากลนะครับ แล้วก็ส่งต่อเพื่อป้องกันโรคโดยเฉพาะเรื่องของหลอดเลือดและก็สโตรกนะครับ การเกิดปัญหาตีบตันหรือแตกในคนไทยต่อไปนะครับ ฝากแบรนด์ VTAL ด้วยด้วยนะครับผม
จุดแตกต่างของผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยมันมีอะไรบ้างคะ
จุดแตก
จุดแตกต่างความโดดเด่น
ต่างอ๋อครับผมครับคือความโดดเด่นนะครับ ปกติแล้วเครื่องดื่มตามท้องไปทั่วไปตามท้องตลาดลักษณะที่มีความสามารถเท่ากับ VTAL เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นแบรนด์ทางด้านของประเทศต่างต่างประเทศเป็นหลักนะครับ ประเทศไทยยังไม่มีลักษณะของแบรนด์ที่โดดเด่นแบบนี้นะครับ แต่ว่าเราเนี่ยนะครับทำการที่ เราใช้คุณคุณประโยชน์ของสมุนไพรของไทยด้วยนะครับ ทั้งผักผลไม้ไทยเนี่ยเข้ามาร่วมด้วยนะครับ ซึ่งจะทำให้มีการประสานกันระหว่างตัวเบอร์รี่ทั้ง แปด ชนิด ซึ่งมีสารแอนโทไซยานินเป็นตัวหลักเนี่ยนะครับ แล้วก็รวมของสารพวกบรรดาสารสกัดเช่นนะครับ พวก เจียวกุหลานนะครับ หรือผลฟักข้าวที่เรียกว่าผลผลแกะนะครับ หรือพวกมันเบอรี่หรือเรียกว่าผลหม่อนเนี่ยนะครับ เอามารวมกันนะครับ แล้วก็ใช้การเรียกว่าผลิตโดยการใช้โรงงานผลิตที่มีมาตรฐานระดับสากลนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือมีความเชื่อถือในเรื่องของงานวิจัยเพิ่มเติมในการรองรับในภายภาคหน้านะครับ ก็จะทำให้มีความแตกต่างนะครับ ขณะเดียวกันก็คือเป็นราคาที่คนไทยเองนะครับ สามารถจับต้องได้โดยง่าย เพราะฉะนั้นนะครับก็การเข้าถึงเนี่ยก็จะมีประโยชน์ในการที่ถ้าเกิดสามารถเข้าถึงผลิตภัณฑ์ได้ง่าย ก็จะเป็นการป้องกันนะครับ แล้วก็ช่วยได้ง่ายขึ้นนะครับ ในฐานะของหมอคนหนึ่งนะครับซึ่งอยากจะเห็นสุขภาพที่ดีนะครับแล้วก็เห็นการป้องกันมากกว่าการรักษานะครับอยากให้ตัวนี้มันเข้าถึงได้มากที่สุดนะครับเพราะว่าเราเห็นความทุกข์ที่เกิดขึ้นจากของปัญหาของการเกิดสโตรกไม่ใช่เพราะแค่ของคนไข้นะครับแต่ว่าเป็นเรื่องของญาติคนรอบข้างด้วยนะครับเราเห็นความความทุกข์แล้วเรารู้สึกว่าถ้าเกิดเราสามารถช่วยได้มากที่สุดนะครับในตรงนั้นของแบรนด์ VTAL นะเราก็จะดีใจมากๆ